น็อกลงไปตรงนั้นไม่ได้
โมซาร์ทเลเวลสี่ครับเปิดใส่โทนี่ไปก่อนครับกดโซอิเตอร์เพิ่มเกราะมาและลำด้วยอเวนซิ่งมูนและ ขึ้นนำไปก็เอาเคนกิล่าโดนเกี่ยวมาแบบนี้โอ้ไปไปดักข้างหน้ากลับมาที่ผีเสื้อ
โอ้
และยิง
ด้านบนนะเกเรตมา
อ้าวข้างบนโอเวอร์ไฟครับโดนสองตัวลุมมาแบบ นี่ครับเคอร์เรตครับเจอปัดโดยไอปอสโปและช็อกมาเป็นคอมโบเก็บเคอร์เรตเร็วมากครับและตอนนี้อยู่สี่คนห้าคนครับสำหรับฝั่งของนับอารอนโอ้และแฟร์เพลเยอร์เอาหน้าแนบกำแพงแต่เขาวีเจเทเบิลติดกำแพงอีกฝั่งหนึ่งเลยฮะโอ้เคอร์เรตครับก็วีเจเทเบิลสวนเหมือนกันโอ้และดูโทนี่โดน
ช็อก โอ้ย
stun โอ้โดนแฮปปี้เก็บไปแบบ solo kill ข้างบนเลยครับและกลายเป็นว่าเพื่อนที่เหลือพยายามจะเข้าไปช่วยเคอร์เรตล้ำใส่โทนี่ครับแต่กลายเป็น
เกเรต
three
โอ้
damage ครับโอ้ทะลุครับพลังแห่งเกราะและโอไฟผลักสองครับและเก็บเคอร์เรตได้ครับตัวปัญหาฝั่งของนีโอครับทางขวาเคอร์เรตครับเอาเลยว่า skill ใส่กำแพงและอัดมาด้วยเอ็กซ์เพนเดอร์ตรงนี้และวงนี้ไม่ใช่ของเพื่อนครับเป็นช็อคของ
ดีโน
กลายเป็นว่า damage ปิดไม่ลงโอ้และกระโดดแอสเซนต์มาตรงนี้โอ้โห skill ทุกอย่างครับได้เกือบหมดหลอดแล้วโมซาร์ทครับเลสตันเนี่ยร่วงร่วงเขากระโดดมาครับอยากจะทำให้ร่วงเหลือเกินเคอร์เรตพลาดไปจังหวะที่เจอแฮปปี้สวนกลับได้ครับและโมซาร์ทครับที่สงสัยว่าเคอร์เรตเข้าไปทำอะไรราคาที่เขาต้องจ่ายอาจจะเป็นชีวิตของเขาดูดเลือดด้วยคอนเกอร์ยื้ออยู่นานหนึ่งต่อสามและยังยื้ออยู่ตรงนี้ยื้ออยู่นานมากๆและโทนี่ขออีกหนึ่งทีกระโดดเข้าไป
โอ้ พูดเป็นเล่นนะ อ้าวโมซาร์ท
โอ้โหกระโดดใส่ครับสำหรับแฮปปี้แต่โมซาร์ทครับกดคอนเกอร์ดูดเลือด
แต่ ใครใส่ใครใครใส่ใคร
ดูดเลือดด้วงด้วงว่าไงเมื่อกี้จะทำให้เราร่วงเหรอแต่นี่ผมมีโอเวอร์ไฟครับด้วงไม่ได้กล่าวว่าตอนขึ้นเก็บ stack ได้ไปก็โอ้แล้วโอไฟ
โอ้เข้าไปลึกอะโอฟไลน์
นี่ครับเหมือนเขาจะรู้เอาแล้วติดครับโกชิปของเพื่อนโอไฟออกไม่ได้ฮะ
<laughs> ติดคมนะฮะ
โอ้โหแล้วเอเลสครับเหมือนจะสงสัยว่าเพื่อนติดอะไร
กระดูกเต็มพื้นเลยนะ
โอ้ยกระโดดใส่เคนกิล่าแอสเซนตามครับ damage ต่อเนื่องกดครับกดชิปสวยแล้วเฟลิกติดเรือติดเรือ
ออกไม่ได้อะ
โอ้โหแฟร์เพลเยอร์บอกว่าฉันไม่รู้ช่วยอย่างไรฉันใช้ skill ไปก่อนหน้านั้นและตามไปด้วยอีกหนึ่งคนทั้ง carry ทั้งโรมมิ่งและดูครับเดินยิงเข้ามา burst damage ใส่เคอร์เรตครับโอ้โห stun สามกดดันครับโอ้แล้วถอยกลับพยายามจะต่อเคอร์เรตเรียกได้ว่าเอาโอโอแฟร์เพลเยอร์ลงมาและกลายเป็นแฮปปี้ครับเจอเฟลิกฆ่า
เอ๊ะ แปลกๆ
และป้อมแตกไปแล้วแต่ fight มันยังไม่จบเอเลสยังยิงฟรีอยู่ด้านหลังครับและตอนนี้ก็บอกครับเลยสิบสองนาทีต้องรอเกิด cooldown เต็มๆและตรงนี้ด้านหน้าบ้านครับของนีโอและโอไฟเข้ามาขวางไว้ด้วยเทริเอ็ดครับปัดสวยงามมากครับแต่โมซัดเอาตัวรอดไปได้แค่คนเดียวแต่เพเยอร์พยายามจะออกมากันแต่ว่าแมวถือไฟฉายบอกว่าผมมาแล้วหลีกทางหน่อยแปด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 หลีกทางหน่อยแปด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 
โอ้
ก็ว่าอยู่ครับอ้าวเดทแอมเบรสเข้ามาตรงนี้ครับโปรไฟล์ครับ
เจอเจอกดล้างฮะ
skill ใส่เคอร์เลตแฮปปี้
เอาจีน่ามาเอาตี
และมาแล้วครับ ultimate สองตัวครับเนวันน่ากับตัวของเมตาโมฟอซิสครับ
แต่แห้งฮะ
มันไม่สวยพอเคนทิล่ามาใช้ skill บินด้วยแอสเซนครับปิดสกอร์ใส่ไอ แต่ตอน
ด้านล่างนี่อย่างไรฮะโทนี่
ครับผม ตึมตามตึมตามครับโอ้ยใช้คุณนายบิดครับอยู่กลางวงสำหรับเอเลสครับแต่ว่าเขาบินสวนขึ้นหัวครับทำให้ damage ยิงตีไปครับแอสเซนมาแล้วครับแฮปปี้โดนอยู่ครับโอ้ยแล้วกดแบบซัมซาร่ามาเลือดเต็มโมซาร์ทช็อกเลยครับโอ้โหเลือดเต็มอยู่ดีทำไมหายไป ถ้าน้ำไม่หมดแสดงว่าน้ำใสครับแล้วเข้ามาครับ
มาแล้วครับ
skill ทุกอย่างครับเคนจิล่าโดน damage ไปเต็มๆครับมีเกิดจากวินนิ่งกับโบที่แฟร์เพลเยอร์จุกไว้ให้แต่ยังอยู่ท่ามกลางวงล้อมกันเรียบร้อยกันไปโอ้โหแล้วเคเดตตามไปไม่ได้เจอเอเลสครับขวางไว้อยู่ครับแล้วโทนี่ยืนอยู่ด้านหน้าเจอเฟลิกยิงฟรีครับโอ้ตายเลยครับสำหรับเคเดตกดเอเลสกลับมาครับโมซาร์ทเข้ามาฉีดตาเลเซอร์แต่ยังไม่มีใครกลับไปตายครับตัวของซารอนเฟลิกยิงยิงครับแต่ได้แต่ตัวหนานนี่ไอพอดโปตัวบางถามว่าบางจริงไหมแอสเซนมาโดนสามครับยังจบสกอร์ไม่ลงโอไฟมาปักดาบใส่เฟลิกครับโอ้โดนล่อออกมาข้างนอกแล้วไฟครับยืนหน้าเหมือนมีเดดแอมเบสแต่ว่าตัวแฮปปี้เข้าไป
เฟลิกอยากยิงอยากยิง
skill ใส่เคอร์เลตกดแบบแซมซาร่าเลือดเต็มหลอดถอยกลับมาโอ้ยังมีเกราะมา save ครับจากโทนี่ทำให้เขารอดกลับไปได้และเคอร์เลตโดนเก็บไปโอ้และเสียไปจังหวะนี้เรียบ
ตูนยังเลเวลไม่สี่
จ้องตามมาเสียบก่อนตูนยังไม่โดนติดแต่ว่าโดนสวนมารู้ไปโดนโดนยิงฟรีก่อนใหญ่ตรงนี้มอสครับเข้ามาขวางการไว้ก่อนครับแล้วตูนนี่เหลือน้อยมากแต่กระโดดเข้าไปก่อนตรงนี้ฮะแล้วกดเครื่องบิดมาไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ก็แล้วเสียตัวอย่างเมาส์ฟอสไปต้องลั่นทอร์นาโดมาแล้วไม่ได้ฮิวจากทางฝั่งของดิวี่ด้วยครับเสียชีวิตลงไปตรงนี้แล้วไม่ได้อะไรกลับขึ้นมาสตันไปก่อนครับทางเกสเตอร์กลางวงล้อมแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรครับจะไล่ตามต่อมาตัวอย่างบัตรซาร่าไม่มีแล้วด้วยนะครับผ่านไปแล้วก็เดินผ่านมาตรงนี้แล้วบินครับแอร์ไลน์ไม่มีเมาส์แน่นอนนะสกอร์และการเงินแบบนี้ดูดิวี่ครับมันอยู่ไม่ได้ครับแถวนี้มันเถื่อนเหลือเกินครับเข้าไปแบบนั้นครับแล้วจะเด้งขึ้นมาจากที่โค้งลีอัพแต่ว่า
ไม่ว่าตัวเองจะเอาสิ่งก่อสร้างแล้วทำได้การขึ้นบ้านตรงนี้
มานี่ครับมาตัวโดนเจอแล้วถอยดีกว่าฮะ โอ้แล้วดีวีโดนเอลเคอสตันมาตามต่อจากร่างของมอสเก็บไปได้ครับเป็นบาดบาดจากฝั่งของหมูหวานด้วยพยายามจะเล้าหรือสวนคืนมาตรงนี้เกิดใหม่แล้วไอ้บิสเบนเดอร์แต่หมูหวานนี่
โดน
flicker ไปด้านหน้าเรียกว่า flicker มีไว้บวกซะอย่างนั้นครับแล้วลงไปนอนกองไปที่เรียบร้อยโดน shutdown กันไปกินกินที่ไล่ลำอยู่กลางวงล้อมตรงนั้นไม่ต้องเชียร์ได้ไหมเชียร์ให้เคลียร์คลิปได้ก่อนแล้วกันนะมันไม่ไหวจริงๆฮะลำอีกแล้วครับตรงนี้ขึ้นไปข้างบนครับทางด้านของมีมาร์คแล้วกินกินพยายามจะเข้าไปทำอะไรให้เกิดขึ้นแต่เหมือนจะไม่ไหวจริง damage ฝั่งตรงข้ามมันล้นเหลือมากเกินไปครับต้องกลับมาตั้งหลักที่บ้านแล้วตรงนี้นี่น่าจะเป็นการจบเกมจากฝั่งของเธอก็ตามแบบกด Help me Help me stun ไปโดนเกสเซอร์ด้านหลังก็ตรงนี้ใครจะได้บูวับไปก่อนครับบาพานิชยังไม่ได้ใช้ด้วยไม่รู้ใครไม่รู้
อันนี้ไม่รู้
ไม่สามารถทราบได้แต่น้องตีเข้ามาลึกจัดๆตรงนี้คินคิน
แล้วน้องตี
flicker ตามไล่เข้ามาควงหนึ่งทีพุ่งหน้ามานี่เช็คก่อนเลยครับแล้วใช้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้สลอแล้วดึงครับ
flicker ไปแล้วด้วยตรงนี้กลางโลกมาบอกเลยชุดเดียวชุดใหญ่แล้ว
ลุยกับตัวบีลีฟจะกันได้ไหมโดน
ผลักออกไปหนึ่งทีผลักแล้วดึงดึงแล้วผลักโอ้โหจุดกระชากลากถูตามมาล้างแขนมาตัวนี้จะรำสามแต่เอ๊ะเขาอยู่เยอะเกินไปหรือเปล่านะสาดไปก่อนที่นั่นแหละครับหายตูมหายต่อมไปเลยครับแล้วรำต่อไปหนึ่งชุดมอสก็ตามไปเช่นเดียวกันมาตรงนี้ติดใบเข้าไปครับแล้วโซทูลาเปิดมาเซลมิชันมาตัวนี้ต้องกดมาฟอสสวยก่อนตรงนี้ฮะ
เกสเตอร์ตรงนี้ น้องตี โอ้โห แล้วกินเคน
เรียกว่ามาเอาบวกกันอีกแล้วครับกินคินครับตรงนี้อยู่ red buff เห็นว่าเขาไม่ตัด blue buff เราแล้วไปเล่นใส่แต่เหมือนจะไม่ได้แล้วน้องตีมาวิ่งผ่ากลางไปจับครับสวัสดีจ้าอิลัชัยมาเสฮะแบบนี้ทางฝั่งของมอนก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้วดึงมามานี่มาคุยกันก่อนครับตูน
เล่นเล่น ดึง เรื่องของวาไรตี้ด้วยครับแล้วดูวี่ไปโดนเกี่ยวแล้ว
ติด slow ฟอเรสตาอีกหนึ่งทีโดนอัดกระแพงแบบนี้ไม่ใช่รางที่ดีเท่าไหร่ครับ
เป็นหมอที่ไปช่วยด้วยแล้วปล่อยเดมอนเตอร์ทันทีครับในเลนบน ตามไปเล่นต่อดึง
มาดึงใต้ป้อมปากสับไปสองตัวมาเซลมิชชั่นมาตรงนี้เกี่ยวมาเกี่ยวเธอนะแม่เกี่ยวโอ้กิคินครับโดนจับมาแบบนี้รำพยายามจะเอาคืนไปแต่ว่าไม่ไหวจริงเข้ามากันห้ามากันทั้งหมู่บ้านแล้วดึงโดนมาจากฝั่งของ
น้องตี
ใช้ไทรโกเมดไปก่อนครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับตรงนี้โกสวอลครับลั่นมาใบไปสองตัวสโลไปหนึ่งทีบีดีไปตรงนี้พยายามจะดูดเลือดคือจากแล้วทางนี้ตัดตันมาโดนสองตัวแล้วไปร่วมด้านหลังมาแต่ไปไม่ถึงด้านหลังของตูนแต่หมูหวานอยู่จะตามต่อมาอยู่แล้วสตันได้สองตัวตรงนี้ต้องเสียโกสวอลพร้อมกับช็อคไปก่อนกินกินตามมาแต่ไฟที่ด้านหลังมาผลักไปหนึ่งทีจังหวะแรกด้านหลังมาตกไม่วิว
งานนี้ครับ ตูนครับ
แล้ว ต้องเสียทางด้านของ วายพริซันเลยครับขากลับมาตรงนี้มอสกินกินอยู่ทางด้านซ้ายปาดไปไม่โดนไม่เต็มเต็มแต่ว่ายังฆ่าได้อยู่ครับมีมาร์คโดนสโลจากทางฝั่งของอีเกิลไอทางด้านไบเปอร์ตามมาต่อเสริมเพิ่มเติมแบบนี้ครับไปรับ
คิดคิดไปครับ
เราสาดมาโดมิเนชั่นตรงนี้แล้วเปิดไฟใส่เต็มที่มา damage หุบมาได้หนึ่งตัวสองตัวด้วยครับจับคนช้าหนึ่งนายมีมาร์คดูเลือดคืนมาเดสเรลเด้งก็จริงแต่
ฮุบ
damage โดนไปเยอะมากบิลิบันไล่เก็บด้านหลังไปก็เสิร์ฟที่ตายไปก่อนเลยครับแล้วมีมาร์คมากกว่าครับคนหมู่มากมักมีสิทธิ์มีเสียงแบบนี้นี่เลยครับนั่นเลยฮะโอ้หมูหวานตายไปด้วยแล้วตรงนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาแล้วป้อมทำการลงตีแตกไม่ได้เรียบร้อยครับมีมาร์คจะทำยังไงดีครับตอนนี้มีตัวตีใกล้ๆครับแล้วถ้าเป็นตัวตีใกล้นี่บอกเลยไปไม่ถึงแนวหลังอย่างทางด้านมอนแน่นอนเห็นฟรีสปอร์ตเกสเซิร์ตเข้ามาฮาราคิริสุวาฮาราไปเดี๋ยวทำ
หมูหวานตาย เกสเซิร์ต
damage ครับการเปิดวอลล็อกกอดูเลือดขึ้นมาสุดท้ายมันไม่เพียงพอต้องวิ่งหนีกันมาออกไปก่อนครับยังไม่ตายก็จริงครับตรงนี้แต่ว่ารับ
อุ้ย
damage มันจะไม่ไหวนะครับไวเปอร์โดนยิงอยู่แล้วหุบกลับมาได้สองตัวตรงนี้รอจังหวะอยู่แล้วกินคินมารอที่จะไถแต่ด้านหลังไปโกสวอล์กก่อนตรงนี้พยายามจะฉุดกระชากลากถูไว้ไม่ให้จบแต่ว่าไม่มีใครแตะต้องทางด้านของมอนได้จริงๆยิงฟรีแบบนี้ทั้งงานนะ
โอ้โห ใหญ่ครับ ตามมารับคลิปใหญ่ตรงนี้ต่อแล้วเกสเซอร์กำลังจะตายเคลียร์ได้สองเวฟ
และไปครับคนสุด มาครับแล้วหมออยู่ตรงนี้ไถมารอเลยครับโอดินฟิสแล้วใส่ไปชุดใหญ่ไฟกระพริบหวานครับเข้ามาเจอคินคินงัดไปก่อนหนึ่งจังหวะสองจังหวะปัดป้องมาตรงนี้หนีไม่น่าจะไหวครับมีม้าเขาบอสเอาตัวตรงมาเลยบูบับครับ หมูหวานโดนปัดม็อบติดเข้าไปจะเล่นต่องัดมาตรงนี้โดนโดดสวนมาจากด้านของน้ำเพจยอกเอาสมิธอ่า
อู้เดี๋ยวมอนเล่นลึกเลยฮะ
หมอจะมาไล่ที่ตรงนี้เตะไปมาเสิร์ฟให้เพื่อนด้านหลังได้เปิดโฮลี่เอมเบอร์แล้วหายไปเลยครับตูนแล้วจะตามต่อมาตรงนี้ยิงใส่ทางด้านมอนด้วยไม่ใช่เอสเอไปด้วยครับแล้วฟิกเกอร์ไปด้วยก่อนนั้นด้วยทามาเลื่อนเหลือหมื่นสามหมื่นสองตรงนี้เปิดทางด้านของดิเทอร์มิเนชั่นมาแล้วเปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้าหมายแต่มอสตามไปก่อนแล้วตรงนี้ครับบินขึ้นมาเกสเซอร์ดันทำ damage ใส่ด้านของมอนแล้วได้อยู่ด้วยครับด้านหลังกินไปเก็บตัวของยีน่าได้ก่อนมีมาร์คโดนมาแบบนี้แล้วเออร์สปิเตอร์ดักเข้าไว้ก่อนครับรีเซ็ตมังอ่าดัสเยอร์กันไป
มอน
กินคินตามมาตบเลสตาเลียได้หนึ่งทีบีลีฟยิงฟรีเข้าไปแล้วเก็บทางด้านเกสเซอร์ได้ก็เกิดใหม่ขึ้นมาจะไฟก็อยู่ใต้ป้อมหนึ่งตรงนี้ตูนกันจะตายไปแต่ยังไม่ตายแล้วไล่มีมาร์คมาตรงนี้จะต้องลั่น
ล้างไหม
ทางด้านของเดอร์มิเนชั่นไปแล้วครับแล้วนี่ฮะสวนคืนมาจังหวะคืนเหมือนกันกับทางด้านบิลีฟ
โอ้โห แล้วเจ้าทาวเวอร์ตรงนี้เป็นหลักครับ
จะเล่นครับตรงนี้เคลียร์ wave ได้สำเร็จหรือเปล่าแต่โอ้โห damage จากเกสเซอร์แรงมากๆครับแต่ผมว่าเข้าไปฮาราคิริก่อนแล้วฮะโอ้เรียกว่าซุยไซด์แล้วเกิดขึ้นมาใหม่จากชีวิตสองของนาตูนด้านหลังเกสเซอร์ก็ตายไปเช่นกันมอสในตรงนี้ถล่มทลาย damage ตูยังได้ฟาร์มอยู่แล้วมาตรงนี้ไม่มีเอาติครับสำหรับกินกินแต่ผลักกระแทกมาหนึ่งชุดก็มีเทอร์เนชั่นไปแต่โดนยิงติดอยู่กลางวงล้อมเข้าไปต้องอาจจะมามอสกลางแม่น้ำไว้ก่อน
น้องตี
ยิงมาไม่โดนแต่เข้ามาตรงนี้กระทบหลายคนดังใส่หน้าของตูนมาแล้วเหมือนจะโดนน้ำมันดัสไปด้วยครับแล้วทับมาไม่โดนก็จริงแต่ว่า damage นั้นเพียงพอเลยฮะ โอ้ชุบมาไม่ทันด้วยนะกดเอเน
ที่มองไม่ได้โดนเกี่ยวไปด้วยครับ
สุดกระชากลากถูกไดมอนดัสมาตรงนี้ครับแล้ว let it go into the unknown หายไปแต่ยังชุบทันขึ้นมาเกิดไปแล้วจับได้ทางด้านของพีมาแล้วน้องตีครับแล้วหรือไม่ยอมกลับบ้านไม่ยอมกลับบ้านใช่ไหมได้เส้นมาตรงนี้ลดสามตัวทำได้ได้เยอะมากก็จริงครับแต่ว่ามันไม่เพียงพอที่จะปิดบัญชีครับแล้วมอสมาเป็นคนหลงสองพันยี่สิบครับยังไขไขเอากินลูกชิ้นหน่อยไหมลูกชิ้นหน่อยครับ
แช่ได้ฮะ เกสเซอร์ตรงนี้เก็บทุกสิ่งทุกอย่างแล้ววนแล้วติดตรงนี้เกี่ยวไม่โดนเดเบกอนเดเบสดึงแล้วปักฮะ
วิ่ง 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 run run run
ซ้ำเข้าไปต่อครับ
มอนบอกเอาไงดีมอนบอกเอาไงดี
แล้วก็ตีมี่ฮะเก็บแล้วซอสก็เคยรับจ่อครับ
บิลีฟเข้ามาครับตอนนี้ดึงเชนแล้วมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่น้องตีทางด้านขวาครับแล้วล็อกมาได้ตัวของมีมาร์กมาบิลีฟก็โดนไปเยอะมากแต่พอทับเบิลมาโดนทางของดีวี่ไปแล้วเป็นทางฝั่งของตูนครับที่เก็บตัวของเอ็นเวฟก็พยายามจะวิ่งเข้าไปให้ถึงตัวของไข่มังกรแต่ว่ายังไม่ถึงน้องตียังรับ
น้องตี
damage อยู่มีฮิวเพิ่มความสดชื่นมาจากทางฝั่งของมอสครับแต่ว่า damage ของตูนเยอะมากเหลือเกินมอนมันตายลงไปแล้วกับน้องตีแล้วก็หมูหวานนะตรงนี้ ตามมาฟลิกเกอร์ไล่ไปไล่เก็บใส่ตัวของมีมาร์คเชนแลนด์มาหนึ่งทีกินกินไล่ตบไล่ตีกันเข้ามาบีลิฟตามมาจะรอดึงเดฟเบคอนไม่โดนครับแต่ไม่เป็นไรตรงกลางมีทางฝั่งของตูนที่ดันคิดอยู่แล้วเก็บเกสเซอร์ไปได้อะไล่
ฟิกเกอร์
ครับเดินมาเปิดใส่ครับยังไม่ลีเวลสามครับเคสเซนะครับแต่ลีเวลสี่ตรงนี้ครับพยายามจะหนีครับและเออร์ซิเตอร์ไปเกี่ยวใส่เอ็น
อู้แล้วยิงเอาติยัด
พี และใช้อาร์โนเลตมากลางวงครับนูนูโดนอยู่ตรงกลางครับและโดนเก็บเฟิร์สบัตไปอู้ยังมีหน้าปล่อยเจสิกบาสก่อนด้วยโอ้และวาน้อยเข้ามาเป่าลมหายใจหอมสดชื่นเฟิร์สวันครับโดนเก็บเป็นที่เรียบร้อยครับและหายไปหนึ่งและตัวสุดท้ายอย่างอิสราเอลแวร์อาร์ยูและยิงและอิสราเอลใช้อันติไปแล้วด้วยกดรวบมาอาร์โนเลตกระแทกใส่แต่เขามีตัวแข็งครับเพื่อยื้อไปนะครับเคสตรงนี้
ศูนย์ศูนย์เจ็ดเอ็กซ์เลือดน้อยมาก ล่าเมื่อสักครู่นี้ ศูนย์ศูนย์เจ็ดเอ็กซ์ และด้านหลังว่าน้อยมา
และดูว่าน้อยผลักสามและเข้ามาแล้วจะผลักสองครับและตอนนี้เล็งที่ดับเบิลโอเซนก็ใช้ดูเทอร์เรย์ครับเก็บดับเบิลโอเซนไปโอ้โหและข้างหลังครับคีร่ามองเห็นนอนันและนอนนันสกิลใช้ skill ทุกอย่างวาน้อยผลักใส่ซัมเมอร์มีคนเดชครับของดับเบิลโอเซนมายิงรถกล่องให้ลัสครับโดน
เอา เฟิร์สวันเฟิร์สวัน นะฮะไม่กลัวเลย
damage เก็บ shutdown โดยดับเบิลโอเซนเด็กด้านซ้ายมือครับโอ้เฟิร์สวันครับแยกล่างหนีออกไปได้ skill เข้ามาเอิร์ธวิเตอร์ใส่ตัวของนอนันนอนันอยู่ท่ามกลางวงครับและเขาใช้ skill ไม่ได้ทุกอย่างโหลดครับและกลายเป็นบูดาเจ็ดเจ็ดอีสปอร์ตครับที่ผมเข้าไปเฟิร์สวันลงไปนอนแล้ว เดชมาอันเมเปิดใส่นอนนันกด flicker พยายามจะหนีกดริเทอร์เรมีเกาะและยิงตรงนี้และดับเบิลโอเซนครับกดกระโดดหนีออกมาได้และยิงสวนกลับครับและคนโดน
เอาศูนย์ศูนย์เจ็ด
damage คือ เอ็น พี โดนไปแล้วแบบนี้สิบสี่วินาทีไม่มีเกิดแน่นอนสิบห้านาทีไปแล้วและเคเซไหลต่อครับโอ้และลัดเข้าไปกลางวงตรงนั้นเบิร์ด damage จบไม่ลง
ไหมแต่ว่าเหมือนจะรู้ตัวว่าตรงนั้นมีคนอยู่ยกไป
จ้าเอ๋ โอ้ไม่มีมาเอาไปฮันเตอร์แต่ยิงเขา
เป็นทีมที่เทวนาซะด้วยฮะ
และจู่ครับยิงครับยืนอยู่ข้างหน้าเอ็นทียิงไม่โดนลัดเข้าไปปากกบติดครับกดปัดซันซาร่าและนั่นคือ
โอ้แล้วหนึ่งโอ้โห
เจอเฟิร์สวันครับกด flicker หนีไปก่อนและกดกระโดดใส่เคสเอครับเอ็นทีพยายามจะยิงช่วยแล้วแต่มันยิงได้ทีละคนและ ซื้อจับไหมจับครับยิงรัวรัวรัวใส่เพื่อถอยเลยครับในขณะที่ดับเบิลโอเซกับเฟิร์สวันครับมองหาเอ็นทีเมจิกไอเปิดก่อนครับและต้องยอมโดน damage ตรงนี้ครับอิสราเอลโดนหนักมากใช้บริกับโบเข้าไปแล้วระเบิดเลือดเรียบร้อย
ชีวิตที่สอง
เอาครับวายพิตันมานะครับตรงนี้นะครับอิสราเอลถอยกลับแต่ตัมเมอร์อยู่ข้างหน้านุนุเก็บเคเจได้ครับและโหม
วาน้อย
damage ครับลัดครับทำ damage อยู่ด้านหลังในขณะที่เอ็นทีส่งนานเกินไปแต่มันโดนเข้าหนึ่งตัวและไล่ด้วยมาร์คออฟเดอะฮันเตอร์ครับเหลือเพียงแค่นอนนันคนเดียวและลัดครับโดนเก็บไปหนึ่งชีวิตโอ้โหเนี่ยเป็นชีวิตของจริงที่เขาจากกันไป
โอ้เมื่อกี้วาน้อยพยายามจะเข้าไปแล้ว แต่มันพลาดคือเล่นยาก
ฮะ
แต่เฟิร์สวันเข้ามาแล้วฮะนอนนันโดนอยู่
โอ้ลง skill ทุกอย่างใส่นอนนั้นแล้ว นี่ไงจะเอ๋เจอ skill บินด้วยแอสเซนครับหายไปแค่ครึ่งหลอดและโดนบุกมาคาป้อมตรงนี้ดับเบิลโอตัวนี้ครับเจอเคเต้ขัดขวาง
เคเอสเอ บนเต็มนะของอีวอร์สปอร์ตตรงนี้งัดหนึ่งตัวศูนย์ศูนย์เจ็ดเอ็กโดนไปก่อนนูนูเข้ามาได้หรือเปล่า
เจอ โอ้และหายไปเลือดจะหมดหลอดดับเบิลโอตัวนี้ก็ลงไปนอนรอเกิดสิบห้าวินาทีครับในขณะที่เอเครับพยายามจะยื้อกับเฟิร์สวันและเข้ามาทอร์นาโดใส่
ซัมเมอร์มา
เพิ่งจะมากดตอนนี้ซัมเมอร์มีเรสตาเลียนกดกระแทกใส่ เอ็น พี และยืนอยู่ตรงนั้นคนเดียวครับพยายามจะทำ damage แบบต่อเนื่องเล็งไปครับที่ เอ็น พี Intel ใส่ slow ได้ครับแต่ลัดขวางด้วยการ slow ปาดด้วย passive เหมือนกันและเข้าไปเลสตาเลียนอีกหนึ่งรอบแต่ติดจังหวะหนึ่งครับก็ยังตามเก็บ
ค่อนข้างจะพิลึก
ใช่ครับ
สำหรับแบรดเดี๋ยวหวาน้อยโดนนะตรงนั้น
โอ้ครับวาน้อยโดนเรียบร้อยครับแม้ว่าจะมีช็อคแอนออมาโดนสามตัวก็จริงครับไว้นูนูเล็งฮะ ซิดิวงัดใส่ครับลัดโดนหนักมากโอ้ยแต่ว่าเก็บซิดิวได้ก่อนครับนอนันโอ้และลัดก็ลงไปนอนเช่นกันครับนูนูครับถอยออกด้านหลังครับ
โอ้ย
แบกของขึ้นเยอะนะ
เมื่อยแหละผมว่า
อ้าวครับและลัดเดินผ่านดูจะไม่ค่อยดีราดออฟอิสรากิครับและกลายเป็นว่าโดนลงโทษทันทีและใช้
เอาฟิกเกอร์พลาด
skill เก็บไปได้พร้อมกับนูนูแต่นู
ตัว
โอ้มาเลนกลางครับตอนนี้นอนนันบินใส่ครับข้างล่างครับวาน้อยบวกกับดับเบิลโอ
โอ้ศูนย์ศูนย์เจ็ด
โอ้และยังเหลือตั้งหนึ่งพันนะไหลเป็นที่เรียบร้อยครับและลากกลับมาครับโดยทางฝั่งของนูนูเฟิร์สวันเกิดกลับมาก็จริงแต่ดู damage ของนอนันทิ้งไว้เยอะมากและกลายเป็นฝั่งอีวอสครับที่ตอนนี้กำลังจะโถมแบบต่อเนื่อง
หวาน้อย
โอ้โหและดับเบิลโอตัวนี้ครับยิงใส่วาน้อยครับแต่ว่าดับเบิลโอยังรอดอยู่ก็จริงแต่คีปดันเข้ามาถึงสองทางซัมเมอร์ต้องเคลียร์ทั้งสองด้าน
เอาเอาไม่ลง แต่ตายสองแบบนี้ไม่ดีฮะ
แบบนี้จะดูลำบากครับแต่พยายามจะฝืนจบให้ได้ครับคีปมาอยู่ดับเบิลโอตัวนี้ยังมีนะครับและอิสราเอลครับออกไปกันครับแต่โดนแทงสวนกลับมาเอาแล้วครับเหลือเพียงแค่ดับเบิลโอครับยืน stand alone ครับและหมุนใส่สิ่งก่อสร้างทันทีครับเคสเอครับตี
คลิปล่าง
แต่ยืนอึดมากครับ
โอ้ยแล้วดันสวยฮะ
รัดพยายามจะยิงแต่ยังไม่มีลูน่าแชมเปี้ยนและโดนเข้าถึงตัวแบบนี้ เรียบร้อยครับเฟิร์สวันเนี่ย โอ้โหแต่รัดยังอยู่ครับเปิดครับเปิดพระจันทร์ครับยิงใส่ครับซัมเมอร์แอบหลุดครับและเรียบร้อย
ซัมเมอร์ เจออิสมิลิวไหมกระตุกมาจ้าเอ๋ล็อกสิรออะไร
โอ้ย เดทเอมเบสมาอีกดิวครับต้องยอมรับกันสวยครับแต่ว่าตัวเองโดนเกี่ยวมาเช่นกันครับ
ที่แคบที่แคบ
อยากจะมาแต่ดู เอ็น พี เอ็น พี เดินหน้าครับและลากวินุกลับมาครับในขณะที่ตัวของ เอส เอ กับรัสครับพยายามจะทำ damage อยู่ด้านหลังให้ได้มากที่สุดครับเอ็นพี
ซัมเมอร์วิ่งมาฮะซัมเมอร์จากด้านบน
ไทเนเจเลียมครับและสิงไปหานะตัวของรัสครับกระโดดออกมาเมเทโอไซด์ครับและ เอ็น พี กลับมาขวางครับและกลายเป็นเฟิร์สวันดึงวาน้อยออกมาได้ครับจากกำแพงฝั่งตรงข้ามโอ้และดับเบิล
เป็นตัวเลือกที่ดีนะอีเวอร์สปอร์ตตอนนี้วิ่งไล่เฟิร์สวัน
อ้าวตามครับใส่เฟิร์สวันครับซึ่งใช้ Bracelet of Submission ไปแล้วกดตัวแข็ง
เปล่าในจอไม่เห็นแต่ว่าจับเหมือนจะไม่ได้ฮะเสีย flicker ฟรีไปฮะวาน้อยแล้วนอนนั้นเจ็บมากครับเป็น
โฮลี่เอมเบอร์
ultimate ของ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์
และเข้ามาครับรวบใส่ตัว เอช เอ ได้ครับและใช้ combo ครับ Dead at Sunset ครับรวมถึงครับ Consument และไปใส่
อิสราเอลมาเหมือนจะอยากรวบฮะและดับเบิลทรัมเบิลมา
โอ้ยโดนเคเซล้างออกครับ และไปตบสามตบสี่เดดแอดซันเซ็ตอยู่ตรงนั้น
เอ็นที
แต่สังเกตที่ดับเบิลโอเซเว่นเอ็กครับยิงฟรีอยู่กลางวงครับ ส่วนลัสครับก็อยู่ข้างวงนอก แต่ไม่อยู่ในพุ่มครับ damage สู้ไม่ได้แต่เอ็นทีกลับไปครั้งหนึ่งตบอีกทีหนึ่งและเคเซ
แต่ damage อยู่ไหนอะ
เดินกลับมาและยิงใส่ดับเบิลโอเซเอาและพอเอ็นทีไม่เห็นซัมเมอร์กระโดดเข้าไปครับเมเทโอสไตล์กดเนเจอร์เรียมครับดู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 
โอ้นะฮะ แล้วดู damage ฮะ
นี่ฮะตบไปตบแปะครับเรียกเพื่อนมา my friend ครับ where are you ครับ และพยายามกด flicker เป็นเซตอัพซัมชันและกดเดนครับแอสซันเซตใส่เคเซ
ชุบไม่ทันนะ
โอ้ชุบไม่ทันไปจังหวะนี้และลาสครับโดน damage ครับจากดับเบิลโอเซครับยิงจากระยะไกลและ stun ตรงนี้นานๆและกลายเป็นเฟิร์สวันครับที่พลิกกลับมาครับนูแบบ
โอ้
spam skill สนุกเลยฮะ
โอ้หายนะหรือเปล่าแบบนี้
โอ้โหและดูลาสครับมาเคลียร์
โอ้เงินนำเยอะมาก
เขาป้อมกลางเดดแอสเซนครับแล้วรวบมาดูสวยครับและดูตัวของวาน้อยโดน
โอ้ย
damage แต่ลาสยังยิงฟรีอยู่ด้านหลังครับและกดครับโบออฟสลัเทอร์และไล่โถมต่อโดยอีโวสปอร์ตเบสเลสออฟซัมชันครับยิงแห่งเซมิสรานะตอนนี้วาน้อยกระโดดเข้ามากลางวงครับแม้ว่าจะไม่มีเดดแอนเบสแต่ว่ามาปวดดับเบิลโอเซให้ได้มากที่สุดครับให้เขายิงที่ฉันโอ้และนองนันกระโดดเข้าไปกลางวงพยายามจะ
เอ็นที ฟิกเกอร์
trade damage แต่เหมือนไม่ได้เท่าที่ควรและเหลือแค่แค่ดับเบิลโอเซที่ ใช่เหมือนจะสแลชมาครับโอ้และเอ็นทีมาดักครับวานน้อยยื้อได้นานมากครับและอ d ซินเดอร์ลงมาครับเก็บวานน้อยได้สำหรับซัมเมอร์แต่เฟิร์สวันอยู่กลางครับกดตัวแข็งยื้อไว้วานน้อยรออยู่ครับและเก็บ stack ตรงนี้นะครับและรอดเฉยเลยครับอิตาลีดิวครับทำให้ดับเบิลโอเซอยู่กลางวงล้อมแทนครับและเคเซครับกระโดด
รอดเฉย
flicker หนีรอดลากมาได้ดับเบิลโอเซตัวสำคัญ fighter ตรงนี้อ d ซินเฟนเดอร์และช็อกสวนกลับครับเคเซลากออกไปได้เยอะมาก
ทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหมือนจะเป็นฝ่ายกดดันแล้วซาต้าก็ไปโผล่บินนะ
ครับผมครับ
ช็อกใส่ เค เอส เอส เอ
เอาครับเอ็นทีต้องถอยกลับครับและมีหนอนหนันผลักมาสองครับแต่บัตโอ
มาไม่ได้เช็คเจอนูนูไหมเฟิร์สวัน
ไม่เห็น ไม่เห็น เจอหน้าเฟิร์สวันพยายามจะ skill ลัดครับตามต่ออ d ซิเดอร์ไปตรงนั้นครับก็กลายเป็นนอนหนันครับโดนเปิดเผยตำแหน่งโอ้โหและใส่เฟิร์สวันเลือดจะหมดหลอดเอาครับและ
ซาต้า
โอ้ยนูนูไป damage ใส่วานน้อยครับแอสเซนไปเต็มสูบเก็บไปเรียบร้อยและลาสครับมาบริษัทอัพซัมชันเก็บนูนูได้เหมือนกันและเอ็นทียิงอยู่ด้านหลังกด flicker หลบช็อคสวย
นะฮะวาน้อยกำลังวิ่งไปพยายามจะเคลียร์มังกรแต่ตรงกลาง
ป้อมกลางครับเสียไปแล้วครับเบรสอัพซัมชันมาอ d ซิเดอร์ลงครับและช็อคใส่ เอ็น ที โดน knock up และการได้ลำครับของนูนูครับทำได้สำเร็จเก็บ
ซาต้า
เอ็น ที จนได้ครับและเสียไปสามใน fight นี้ของ อี โว ดู